สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ มี แขกมาเยี่ยมคำหมื่นน้องบัวตองครับ ครอบครัวพี่โมเมครับ เพื่อนดินเดี๋ยวปัดดินออกก่อน
เพื่อนว่าค่อยเปลี่ยนเกงลูก กางเกงมาเปลี่ยนให้เพิ่นอยู่เพิ่นอยากขี่
นี่ครับ มาเลี้ยงผลไม้ เด็กๆสาวๆของเรานะครับผมน้องบัวตองคำหมื่นครับ นี่ครับพี่โมเม
ไอรินจ๋า ไอริน เอาให้พี่เขา ให้พี่ช้างให้พี่ช้าง
ให้พี่ช้างเหรอ
ให้ดีๆเบาๆเบา
ขอบคุณค่ะแล้วตอง
ๆขอบคุณค่ะลูก
เก็บสูง จ้าเก่งเก่งขอบคุณค่ะแล้วจ้าก่อน จ้าขอบคุณครับ เข้ามาป้อนได้เลยครับจับได้เลย อันนี้พี่โมเมพาครอบครัวมาเที่ยวหาครับ มีข้าวโพดแตงกวาขนมนี่ครับดูขนม ขนมบัวตองรีบมากนะ
บัวตองหมดแล้วเหรอ
<laughs>
เฮ้ยเอาไปให้บัวตองเลยค่ะแม่
ป้อนได้เลยครับไม่เป็นไรโอ้ยเก่งจังเลย มารอบนี้ไม่กลัวช้างแล้ว
เกิดแล้วค่ะ สวัสดีหรือยังคะ
บัวตองขอบคุณค่าก่อนเร็ว thank you เสียง จ้าก่อน โอ้ยป้นแล้วนี่ป้นแล้วนี่
โอ้ยบัวตองขี้โกง
บัวตองป้นแล้วนี่
บัวตองเอาอันนี้
<laughs> บัวตองป้นเลย
ดีกว่าทิ้ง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 
ตองลูกนู่นน่ะในกะละมังก็มีนะ
หยิบไปหยิบไป ตองหยิบไปหยิบไปเยอะๆเลย เอ้ยนี่เดี๋ยวให้น้องมือ โอ้ยมาแป๊บเดียวมันจะหมดแล้ว
แป๊บเดียวครับทางนี้แป๊บเดียวกิน
เอามือก็จะหมดละเอ้ยบัวตองก็จะหมดละ ทำไงดี เฮ้ยถ้าเราให้เร็วคำหมื่นก็จะกินเร็วหรือเปล่าเนี่ย
ขึ้นข้าหมื่นไหมลูกขึ้นข้าหมื่นไหม อ่ะขึ้นข้าหมื่นนี่ข้าหมื่นไม่มีนั่งนี่ไม่ นี่
เขาไม่ดิ้นนะ
ใช่ข้าหมื่นไม่ดิ้นนะ
ตัวนี้พี่เขาไม่ดิ้นนะตรงนี้ดิ้นตรงนี้พี่เขาดิ้นตรงนั้นพี่เขาไม่ดิ้น
ครับ พี่สาวใจดีครับผม มาหาคำหมื่น
เอามา คำมือเราถ่ายรูปกัน
ครับเข้าไปได้เลยครับ
ยูน นี่มีแม่แล้วก็คำหมื่นอยู่นี่ไม่เป็นไรเลย
คำหมื่นนี้ก็กินอย่างเดียวครับ วันนี้คำหมื่นแล้วก็อบตมีความสุขมากๆเลยครับ กราบขอบพระคุณพี่โมเมและก็ครอบครัวมากๆครับ
พ่อมาด้วยมาพ่อมาแล้ว คำหมื่นยิ้มหวาน ถ่ายไหมเดี๋ยวน้าเมย์ถ่ายให้
นิ่งๆไม่กลัว
เข้ามาเลยลูกเข้ามาเลยไม่เป็นไรครับ มาเลยมาเลยไม่เป็นไร ใจดีครับ
มายืนก่อน
ยืนข้างๆเลย
ยืนดีๆไม่เป็นไรลูกนี่มองนะมี
ทางนี้ไม่สว่างกว่า
ไหนเอาทางไหนมา
บัวตองขอขวานะคะ
ได้เลยครับ
หนึ่งสอง
บัวตอง action ลูก action หน่อยสูง
สวยบัวตองจ้า บัวตองจ้าก่อนจ้า บัวตองจ้า
ได้ใช่ไหม
ได้
จับไหมลูกจับไหม
เขามีฉายาบัวตอง
จับไหมลูกจับดูจับดูโอเค
พี่ก้อย มาให้พี่ก้อยถ่ายให้
จับลูกจับเลยจับเลย
เออให้เขาจับก่อน
จับได้ครับไม่เป็นไรเข้ามาเลย จับเลย
จับก่อนจับ
จับเลยลูกจับเลยเออ ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวจะล้ม จับได้ลูกไม่ต้องกลัวเดี๋ยวจะล้ม เออ ได้เลยให้พี่ช้างเคาะหัวให้ไง เอาเคาะหัวให้น้องหน่อยเคาะ
โป๊กโป๊กยกมือ
เคาะก่อนเร็วเคาะก่อน
ไม่เคาะหรอกนะหนูหิวพ่อ หนูหิวอยู่นะ
เคาะแล้วเคาะจุ๊บหน่อยเคาะ
ยกกล้วยสีเขียว
เคาะสูงเคาะเคาะน้องหน่อย
มีกล้วยมันเขียว
เคาะให้น้องหน่อยเคาะหัว บนเคาะสูงเคาะดิแรงเกินโอ้ เอา คำหมื่นเก็บ
ทำมือไม่เก็บ
คำหมื่นเก็บแล้วเก็บ
เก็บเก็บเก็บ
ครับ
เมื่อกี้จะจับอย่างนี้เลย อ่ะเก็บเก็บพี่ทีมให้เก็บ
เก็บเลยเก็บเร็ว เก็บฝั่งขวานี่
ไม่เอา
อยากเล่นตัวนี้ไหม
ฉันไม่คุยกับเธอนะทีม
มันตัวใหญ่
<laughs> เก็บเก็บแล้วคำหมื่นเก็บเร็ว เก็บเร็วเก็บ เก็บได้เก็บ สูง สูงดิสูง สูง <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> ตองเก็บมานี่ลูก มานี่มามามาเก็บมานี่มามาเก็บมา มาเร็ว ขอบคุณค่ะเร็ว จ้าก่อนที่สวยขอบคุณค่ะดังๆ ครับ